ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวยศวดีคงเพ็ชรนะคะ รหัสนักศึกษา หก สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง ค่ะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองนะคะ สาขาคหกรรมศาสตร์ วันนี้หนูก็จะมานำเสนองานศิลปะหัตถกรรมประจำภาคนะคะ ภาคที่หนูได้นะคะก็คือภาคเหนือนะคะ ค่ะหลักการและเหตุผลนะคะ ก็คือการจัดทำชิ้นงานนี้นะคะ เป็นการศึกษาพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับไหมพรมที่สามารถนำไปทำสิ่งของหรือสิ่งประดิษฐ์โดยเน้นการใช้งาน การใช้ความคิดสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดความคิดที่แปลกใหม่นะคะ ที่สามารถนำไปต่อยอดในการสร้างมูลค่าและผู้ที่จะศึกษาเกี่ยวกับ เเรื่องการถักไหมพรมนะคะ หรือสนใจในการถักไหมพรมจะได้พัฒนาตนเองในการศึกษาเรื่องนี้นะคะ และในด้านการประกอบอาชีพจะเห็นได้ว่าการพัฒนาด้านต่างๆเหล่านี้นะคะ จะต้องอาศัยความสนใจ และความพึงพอใจที่เป็นแรงบันดาลใจในการทำผลงานเพื่อจะทำงานชิ้นนี้ขึ้น และหมวกไหมพรมถักนี้ยังสามารถใช้ในการจัดกิจกรรมนิทรรศการต่างๆ หรือเป็นของฝากของรางวัลหรือของชำร่วยได้ ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงมีแนวคิดในการสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจากไหมพรมมาเพิ่มมูลค่าให้เป็น ส่วนผลิตในการสร้างตัวสินค้าที่สามารถนำไปต่อยอดในการสร้างมูลค่า สิ่งของประดิษฐ์และเป็นการยกตัวอย่างในการประดิษฐ์หมวกไหมพรมว่า นอกจากการถักหมวกแล้วก็ยังมี แล้วก็ยังสามารถถักอย่างอื่นได้อีกมากมายนะคะ เช่น ผ้าพันคอเสื้อถักนะคะ และอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่สามารถเพิ่มมูลค่า ค่ะ เหตุผลที่เลือกหมวกไหมพรมลายตุงใยแมงมุมนะคะ เพราะว่าหมวกถือได้ว่าเป็นเครื่องประดับชนิดหนึ่งที่แสดงถึงรสนิยมของผู้สวมใส่นะคะ โดยคุณสามารถนำหมวกมาปรับใช้ให้เข้ากับบุคลิกของคุณได้อย่างหลากหลายนะคะ โดยสามารถเพิ่มความโดดเด่นและความสวยงามสวยงามให้กับคุณในโอกาสต่างๆ ได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ และมีส่วนที่เรียกว่าปีกหมวกนะคะ ที่ใช้ในการป้องกันแสงได้ในระดับหนึ่งนะคะ ป้องกันความร้อนและรังสี ยู วี จากแสงแดดนะคะ และสวมใส่ในวันที่เร่งรีบ เช่น วันที่ไม่ได้สระผมหรือวันที่ไม่ได้เซ็ตผมนะคะ เพื่อช่วยเพิ่มความเรียบร้อยและความโดดเด่นให้กับคุณได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเรามี การนำ ลายตุงใยแมงมุมมาเพิ่มบนหมวกให้มีลักษณะโดดเด่นบนหัวนะคะ เพราะว่าตุงลายตุงลายใยแมงมุมเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะภาคเหนือนะคะ ใครเห็นใครพบก็ต้องมองกันนะคะ ค่ะวัตถุประสงค์ที่ทำงานชิ้นนี้นะคะหนึ่งนะคะก็คือเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์การเรียนรู้ของวิชาศิลปะหัตถกรรมค่ะสองนะคะเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ หมวกไหมพรมค่ะสามนะคะเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และเพิ่มทักษะในการออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือ การดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์การเรียนรู้ของวิชาศิลปะหัตถกรรมนะคะ สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับหมวกไหมพรมได้นะคะ สอง ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์สร้างผลิตภัณฑ์ที่แปลกใหม่และมีคุณค่า วัสดุอุปกรณ์นะคะ อย่างแรกนะคะ ไหมพรมหรือว่าคอตตอนค่ะจำนวนหนึ่งม้วนค่ะ เข็มเบอร์ห้าค่ะ หนึ่งอันค่ะ กรรไกรค่ะ หนึ่งด้ามค่ะ รูปแบบผลิตภัณฑ์หมวกไหมพรมลายตุงใยแมงมุมของเรานะคะ มีความสูงประมาณ สิบสอง เซนติเมตรนะคะ เส้นรอบศีรษะนะคะ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบเจ็ด เซนติเมตรค่ะ วิธีทำหมวกไหมพรมลายตุงใยแมงมุมนะคะ ก็คืออย่างแรกนะคะนำเมจิกลิงแล้วถักโซ่หนึ่งหลักนะคะ ถัก X เจ็ดหลักแล้วดึงเชือกแถวที่หนึ่งถักแบบก้นหอยค่ะ แถวที่สองนะคะ ถัก V เจ็ดหลัก แถวสองจะมีทั้งหมด สิบสี่ หลักค่ะ แถวที่สามนะคะ ถัก X หนึ่งหลักสลับ V หนึ่งหลักค่ะ แถวที่สี่นะคะ ถัก V หนึ่งหลักสลับกับถัก X สองหลักค่ะ แถวที่ห้านะคะ ถัก X สามหลักสลับถัก X หนึ่งหลักค่ะ แถวที่หกนะคะ ถัก X สี่หลักสลับถัก V หนึ่งหลัก แถวที่เจ็ด ถัก X ห้าหลักสลับ V หนึ่งหลักค่ะ แถวที่แปด ถัก X หกหลักสลับถัก V หนึ่งหลัก เอ่อ แถวหลักคู่จะแบ่งครึ่งโดยถัก X สามและ V หนึ่งหลัก หลังจากนั้นจึงถัก X ไปหกหลัก แถวที่เก้าถัก X ห้าสิบหกหลักเพื่อให้หมวกมีลักษณะโค้งลงมาค่ะ แถวที่สิบ ถัก X เจ็ดหลักสลับถัก V หนึ่งหลักค่ะ แถวที่สิบเอ็ด ถัก X หกสิบสามหลัก แถวที่สิบสอง ถัก X แปดหลักสลับถัก V หนึ่งหลัก โดยถัก X สี่หลักก่อนแล้วถัก V หนึ่งหลัก จึงถัก X ไปแปดหลักค่ะ แถวที่สิบสามถึงแถวที่ยี่สิบสองนะคะ ถัก X วนรอบเรื่อยๆค่ะ จนได้ความสูงของหมวกสิบหกเซนติเมตรค่ะ แถวที่ยี่สิบสามนะคะ คือปีกหมวก ถัก X สองหลักสลับถัก V หนึ่งหลักค่ะ แถวที่ยี่สิบสี่นะคะ ถึงแถวที่ยี่สิบเจ็ด ถัก X วนรอบเรื่อยๆค่ะ แถวที่ยี่สิบแปด ถัก X สามหลักสลับถัก V หนึ่งหลักค่ะ แถวที่ยี่สิบเก้าถึงแถวที่สามสิบสอง ถัก X สี่หลักวนรอบเรื่อยๆจนจบแถว เสร็จแล้วนะคะ ให้เก็บให้ร้อยเข็มเก็บไหมพรมให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ค่ะ ค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนองานต่อยอด งานศิลปะหัตถกรรมประจำภาคเหนือนะคะ หมวกไหมพรมลายตุงใยแมงมุมไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ค่ะ